ก่อนอื่น ฉันต้องชี้แจงให้ชัดเจนก่อนนะว่า ฉันเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบเขียนบันทึก และดังนั้นต้องขออภัยในการจัดรูปแบบที่ไม่เหมาะสม มีเรื่องมากมายมันได้เกิดขึ้นในเดือนกรกฎาคมปีนี้ มากจนฉันยังประมวลผลอีก4 เดือนต่อมา สิ่งที่ฉันกลัวเนี่ย ฉันสามารถพูดได้อย่างแน่นอนก็คือ ตอนนี้ฉันมีคำตอบแล้วส่วนใหญ่ และฉันก็ดีใจที่ทุกอย่างมันจบลงแล้ว เป็นเรื่องราวที่น่าเล่าขาน และทั้งหมดก็ถูกรวบรวมอยู่ในบันทึกที่เสียหาย ฉันไม่สามารถบอกคุณได้หรอกว่าทำไมฉันถึงเข้าไปพัวพันเกี่ยวกับ Ichor ตั้งแต่แรก เป็นเพราะฉันชอบโพรงกระต่ายละมั้ง ที่สร้างตัวต่อจากชิ้นส่วนที่สูญหาย โดยไม่ต้องคำนึงถึงรูปภาพที่จำเป็น แต่ฉันจะพูดความจริงเพียงแค่ครึ่งเดียวเท่านั้นแหละ เพราะไม่มีใครมีสติพอที่จะเดินต่อไปตามเส้นทางที่วางไว้อยู่ตรงหน้าฉัน ฉันกำลังเดินเตะ ฉันไม่ได้มาที่นี่เพื่อที่จะมาอ่านข้อมูลเกี่ยวกับฉัน ฉันมาเพื่อจะดูว่า Ichor นี้คืออะไร และฉันจะบอกคุณว่ามันคือกระป๋อง ไม่สิ มันคือหนอนถังหนึ่ง <laughs> ฉันใช้เสรีภาพในการถอดคำบันทึกเหล่านี้ โดยไม่มีการปกปิดรายละเอียดใดๆ เพราะมันมีความหมายอะไรบางอย่าง พวกมันล้วนเป็นชิ้นส่วนของปริศนา ตอนนี้ฉันได้ข้อมูลส่วนใหญ่แล้ว แต่เพื่อให้เข้าใจ คุณจะต้องติดตามเรื่องราวนี้จนกว่ามันจะจบบันทึก ชายคนนี้ เมื่อฟังคร่าวๆ เขาก็ฟังดูเหมือนคนเฒ่าที่คลั่งไคล้ในพระคัมภีร์ ถึงกระนั้น ฉันก็ยังไม่สามารถมีโครงสร้างหรือความหมายที่ชัดเจนได้ ไม่สามารถรวบรวมหัวข้อทั่วไป ถ้าฉันไม่รู้มากกว่านี้ ฉันจะบอกว่าเขามีจออยู่ใต้แท่น โดยเลื่อนข้อความที่ตัดตอนออกมาจากพระคัมภีร์แบบสุ่มๆมาให้เขาอ่าน อ่ะ ไอ้บ้า ทีวีแม่งเสียอีกแล้วว่ะ อยากกลับมาดูช่อง 79 เลยปิดเสียงไปแต่เสียงนักพากย์ยังก้องอยู่ในหัว และก็ฟังดูอู้อี้อีกด้วย ฉันควรจะได้ชุดใหม่ ฉันจะดูอีกสักหน่อย แล้ววันนี้ฉันต้องทำงาน พรุ่งนี้ฉันก็มีงานเพิ่ม และฉันก็ไม่ค่อยเต็มใจที่จะยอมเฝ้าดูคนหัวแข็งคนนี้ในตอนเช้าอีกแน่นอน 18 กรกฎาคม 2023 วันนี้ที่ยาวนาน ช่อง 79 มันช่างแย่มาก เอาล่ะ สิ่งที่น่าสนใจบางอย่างที่ฉันสังเกตได้ 1. เสียงของนักเทศน์เป็นเพียงเสียงเดียวที่ได้ยินอย่างไรก็ตาม เบื้องหลังการต้อนรับที่แย่และเสียงแตก ฉันค่อนข้างแน่ใจว่ายังมีผู้ชมอยู่ในห้องสตูดิโอนั้น เสียงฟู่เล็กน้อยที่อาจเป็นเสียงกระซิบ เสียงฮัมเบาๆและฮ่าฮ่าฮ่า ฉันไม่สามารถบอกได้อย่างแน่นอนว่า หากมีผู้ชม เห็นได้ชัดเจนว่าพวกเขาคงไม่เต็มใจที่จะอยู่ในสตูดิโอ ความคิดที่ทำให้ฝูงชนมองดูชายคนนี้อย่างเงียบๆ ค่อนข้างน่าอึดอัดใจ 2. นอกเหนือจากวิธีที่เขาครุ่นคิด ระหว่างอุปมาที่เกี่ยวข้อง สิ่งที่เขาพูดบางส่วนยังเป็นสิ่งที่ใครๆเรียกว่าพระคัมภีร์ไบเบิล ฉันหมายถึงดูเผินๆนะ ดูเหมือนบางสิ่งบางอย่างที่คุณอาจพบในหนังสือเนี่ย ผมจะยกตัวอย่างให้ฟังก็แล้วกัน มันง่ายกว่าการเอ่ยเป็นคำพูดซะอีก เช่น น้ำหวาน น้ำหวานของพระเจ้าช่างหอมหวานเสียเหลือเกิน หน้าต่างที่ขึ้นไปนั้นจะหายวับไป สวรรค์ก็ไม่เคยรอใคร และถ้าเรานับตัวเองอยู่ในหมู่ผู้ที่ไม่ได้เตรียมตัว เราก็จะไม่ได้รับชัยชนะ ความรอดจะผ่านไปเพียงแค่ขณะหนึ่งเพียงเท่านั้น และพระบิดาบนสวรรค์ตรัสดังนี้ว่า จงเก็บขวดโหลของเจ้าที่เราอวยพรไว้เถิด เจ้าลูกหลานของเทรา ให้แผ่นดินอันอุดมสมบูรณ์เลี้ยงดูเหล่าทูตสวรรค์ของฉันจนสุกงอม 3. แม้จะไม่ปรากฏอาการระคายเคืองผิว แต่นักเทศน์มักจะมีรอยเกาอย่างบ้าคลั่งทั่วร่างกาย บางครั้งเขาก็พึมพำคำว่าวิงวอนที่คลุ้มคลั่งหรือคลุมเครือระหว่างสะบัดสำนวนเหล่านั้น ฉันรู้ว่าแค่ดูผ่านโทรทัศน์เท่านั้น มันแค่รู้สึกว่าการกระทำแค่การรับชมเนี่ยนั้นผิดโดยธรรมชาติ ราวกับว่าการออกอากาศนี้ไม่เหมาะกับสายตาของฉันเลย ทั้งหมดนี้ก็จะเข้มข้นขึ้นเล็กน้อยสำหรับคืนวันอังคาร แสงสีฟ้าที่กระพริบจะส่งสัญญาณตามจังหวะการเต้นของหัวใจของฉัน ฉันจะดูอีกสักหน่อยแล้วกัน แล้วฉันก็จะไปนอน ยินดีต้อนรับ ฉันคิดว่ามันคงเป็นโรคที่นอนไม่หลับ ฉันกำลังหลับอยู่หรือเปล่า หลังจากที่สิ่งที่ฉันเพิ่งดูไปเมื่อสักครู่ เป็นเรื่องจริงที่อินเทอร์เน็ต มันช่างยุ่งเหยิงซะเหลือเกิน ดังนั้นจึงไม่ทำให้ฉันรู้สึกว่าภาพมันยังค้างอยู่ในหัวสมองของฉัน นั่นคือจนกระทั่งที่ฉันจำได้ว่านั่นก็คือแค่สายเคเบิล เกือบจะถึงคิวนักเทศน์ที่ถูกแช่แข็ง เมื่อเขากระพริบตา ความคิดที่เขายืนนั่นมันช่างเหมือนอิฐที่ยืนแช่แข็งอยู่ตลอดเวลา ใครวะ มันจะยืนนิ่งในรายการสดได้นานขนาดนั้น บ้าไปละ 19 กรกฎาคม 2023 เวลา 02:30 น.ตอนนี้หมอกมันลงหนามาก หลังจากพิจารณาแบบไม่รอบคอบ ก็ตัดสินใจกลับมาดูช่อง 79 อีกครั้ง อย่างน้อยด้วยวิธีนี้ฉันก็ตกเป็นเป้าหมาย แทนที่จะสงสัยอย่างสิ้นหวังว่าเขาอยู่ที่นั่นหรือพูดอะไรเมื่อฉันไม่ได้ดู ว้าว มีอะไรใหม่ เมื่อกี้ฉันเปิดมันขึ้นมา และไม่ว่าด้วยเหตุผลใดก็ตาม ระดับเสียงก็ถูกรีเซ็ตเป็นเสียงเต็ม ฉันเองเกือบจะโยนรีโมทไปที่ผนัง ก่อนที่ฉันจะปิดเสียงได้ และนำความเงียบกลับมาอีกครั้ง ฉันสังเกตเห็นกล่องสีขาวเล็กๆ ที่มีสีขาววางอยู่บนแท่น นั่นไม่เคยเห็นมาก่อน ทีวีเครื่องนี้เก่าเกินไปแล้วมั้ง ฉันหันไปใช้การถ่ายภาพอย่างต่อเนื่อง 2-3 ภาพ ส่วนใหญ่มีการเปิดรับแสงอย่างมาก และมีเพียงไม่กี่ภาพเท่านั้นที่ดูสดใส สายไปแล้ว นี่มันดึกมากแล้ว ฉันต้องรีบนอน ฉันจะดูว่าฉันทำอะไรได้บ้างใน GIMP พรุ่งนี้เช้า ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมกับตอนที่มีชื่อตอนว่าเรื่องแปลกของยาที่เรียกว่า Ichor สำหรับตอนนี้ยังไม่จบนะครับเพื่อนๆ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตาม แล้วก็กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดตอนใหม่ๆที่ผมจะลงในวันพรุ่งนี้